สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอ และฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสอง อนุบาลสาม โรงเรียนบ้านไร่ดอน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแพรวอีกเช่นเคย ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแพรวจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆ ตามธรรมชาติของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่หน่วยการเรียนรู้ของเรานั้น วันนี้คุณครูแพรวก็มีคำกลอนดีๆมาฝากเด็กๆด้วยหนึ่งคำคล้องจองนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เดี๋ยวเด็กๆนะคะ อ่านคำคล้องจองตามคุณครูแพรวหนึ่งรอบก่อนนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตาเอ่ย ต่อไปนะคะ คุณครูแพรวจะทำท่าทางประกอบคำคล้องจองให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ คำคล้องจอง ต้นไม้ให้คุณ ต้นไม้ให้ร่มเงา ใบผลเอาเป็นอาหาร แผ่นไม้ใช้สร้างบ้าน เมื่อดอกบานสวยงามตาเอ่ย จบกันแล้วนะคะสำหรับคำคล้องจองของเรา เด็กๆอย่าลืมฝึกทำท่าทางประกอบคำคล้องจองเหมือนคุณครูแพรวด้วยนะคะ ต่อไปวันนี้คุณครูแพรวจะพาเด็กๆนะคะ เข้าไปสู่หน่วยการเรียนรู้ของเราคือหน่วยต้นไม้ที่รักนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย
หน่วยต้นไม้ที่รัก ต้นไม้ภาษาอังกฤษอ่านว่า tree T R E E tree ต้นไม้ ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่สามารถสังเคราะห์อาหารเพื่อตัวเอง แล้วยังดูดซึมพลังงานจากแสงอาทิตย์และธาตุอาหารเป็นปัจจัยแวดล้อม โดยเฉพาะดินน้ำแล้วก็อากาศค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ของเราก็จะประกอบไปด้วย ใบ ผล ราก ลำต้น และดอกค่ะ การเจริญเติบโตของต้นไม้ของเรา อย่างแรกเลยคือภาพที่หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งก็คือเริ่มเป็นเมล็ด สอง เมล็ดเริ่มงอกเป็นต้นอ่อน สาม ต้นอ่อนเริ่มงอกมีกิ่งแล้วก็มีใบ สี่ ต้นเริ่มเจริญเติบโตเต็มวัย ห้า เริ่มมีดอกออกมาแล้วก็หก เป็นผลผลิตให้เรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้ จะช่วยให้ร่มเงาแก่เรา ทำให้มนุษย์นะคะมีระบบทางเดินหายใจที่ดี แล้วยังทำให้เรามีสุขภาพจิตดี อารมณ์ดี ช่วยเพิ่มอากาศให้เรา ถ้าหากเรามีต้นไม้เยอะๆ อากาศก็จะเย็นสบาย แล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีขึ้น ทำให้เราสดชื่น ต้นไม้ยังช่วยป้องกันน้ำท่วมได้ด้วยอีกนะคะเด็กๆ
โอ้โห วันนี้นะคะเด็กๆได้รู้จักเกี่ยวกับต้นไม้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ ชื่อของต้นไม้ต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูแพรวก็มีงานมาให้เด็กๆทำหนึ่งชิ้นคือ วันนี้คุณครูแพรวจะให้เด็กๆเป็นนักหนูน้อยนักสำรวจอีกเหมือนเดิม ให้เด็กๆไปสำรวจต้นไม้บริเวณรอบบ้านของเด็กๆมาเลยว่าที่บ้านเด็กๆเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้าง แล้วก็อัดคลิปวิดีโอตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปตาพรมนา อยู่ชั้นอนุบาลสาม วันนี้ก็เป็นหนูน้อยนักสำรวจมาสำรวจต้นไม้บริเวณบ้านของหนูค่ะ บ้านของหนูก็มีต้นพุทธรักษา มีต้นคูน มีต้นมะพร้าว แล้วก็มีต้นมะละกอค่ะ ขอบคุณค่ะ พอเด็กๆอัดคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เด็กๆก็เลือกต้นไม้หนึ่งชนิดที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ วาดใส่สมุดแบบนี้เลย เขียนหัวข้อว่า หน่วยต้นไม้ที่รัก แล้วก็ชื่อต้นไม้ของเด็กๆ เด็กๆเลือกต้นไม้อะไรมาวาดลงสมุดค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและระดับชั้นของเด็กๆให้เรียบร้อยด้วยนะคะ คุณครูแพรจะได้รู้ว่าเป็นเด็กของเด็กๆคนไหน ระบายสีให้สวยงามแบบคุณครูแพรเลยนะ เสร็จแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายภาพรายงานตัวพร้อมกับวิดีโอมาส่งให้คุณครูแพรในไลน์เลยนะคะ คุณครูแพรรอดูวิดีโอของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับกิจกรรมศิลปะรอเด็กๆอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย